สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์อยู่ผมตะวัน
สวัสดีครับ และผมกาก้าครับผม
ครับสวัสดีพวกเราสองคนนะครับ จะพาทุกคนไปรู้จักกับห้องสมุดต่างๆ ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ของเราว่าแต่ละที่เนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างและมีฟังก์ชันการใช้งานอย่างไรนะครับ ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับน่าจะสนใจแล้วก็สงสัยพอสมควรว่าแต่ละที่เนี่ยใช้งานยังไงนะฮะกาก้า
อ่า ครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะไป
บ้า โอเคครับกาก้าทีนี้เพื่อนๆน่าจะสงสัยเนาะว่าเออแล้วห้องสมุดเนี่ยมีบริการอะไรให้เอ่อนักศึกษาอย่างเราในการเข้าไปใช้บริการบ้างครับกาก้า
โอเคครับก็สำหรับบริการแรกเนาะเป็นบริการยืมคืนหนังสือนั่นเอง
อ่าปกติอยู่แล้วยืมหนังสือ แต่ว่ามีมีมีอะไรบ้างครับ
ซึ่ง สำหรับนักศึกษาปริญญาตรีนะครับผมเราสามารถยืมได้แม็กซ์สุดเนี่ยยี่สิบห้าเล่มก็คือมากสุดยี่สิบห้าเล่มเป็นระยะเวลาสามสิบวันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเลยกำหนดไปแล้วโดยที่เราไม่ได้กด
ครับ
renew หรือยืมต่อเนี่ยจะต้องเสียค่าปรับวันละห้าบาท
ครับ
อ่าซึ่งส่วนตัวผมก็มีประสบการณ์แล้วคือลืม
โอ้โห
หกร้อยกว่าบาทนะครับผมก็อย่าลืมไปกดเอ่อยืมต่อกันด้วยนะครับผมส่วนบริการที่สองคือบริการในเรื่องของเอ่ออุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
Library of Things นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟคีย์บอร์ดไร้สายเมาส์ไร้สายหรือร่มก็มีนะครับไดร์เป่าผมแล้วก็มี
คือ
และที่สำคัญคือมี
มีครอบจักรวาลจริงๆ
แน่นอนมีทั้งโน้ตบุ๊ก
มีอะไรครับ
iPad ก็มีอ่าหรือสิ่งที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงว่าห้องสมุดให้ยืมได้
เออ อะไรครับ
รถเข็นครับผม
มีครอบจักรวาลจริงๆ คือเรียกว่าพร้อมบริการนักศึกษาทุกระดับจริงๆประทับใจทุกระดับประทับใจ
ประทับใจ อ่าใช่แล้วบริการที่สามบริการที่ทุกคนชอบมากๆก็คือเรื่องของ study room นะครับผมไม่ว่าจะเป็นห้องในการประชุม
อืม
อ่าห้องเดี่ยวก็มีนะครับผมหรือแม้แต่ห้องดูหนังก็มีเหมือนกันนะครับผมในห้องสมุดของเราอ่ะซึ่งเป็นห้องสมุดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ห้องสมุดแรกเลยดีไหมฮะคุณตะวัน
อืม ได้ครับ ได้ก็ได้ครับ
โอเคก็ห้องสมุดแรกสำหรับของเราเนี่ยคือห้องสมุดของคณะนิติศาสตร์ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ไปดูกัน โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องสมุดสัญญาธรรมศักดิ์นั่นเองนะครับ ของคณะนิติศาสตร์นะครับกาก้า
อ่า ครับผมก็สำหรับเรื่องเวลาเปิดปิดนะครับห้องสมุดสัญญาธรรมศักดิ์เนี่ยวันจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดแปดโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะครับผมสำหรับวันเสาร์เนี่ยจะเปิดเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มแล้วก็วันอาทิตย์ปิดนั่นเองอ่าครับผมก็สำหรับบรรยากาศข้างในพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าไหมครับคุณตะวัน
ครับ
พร้อมแล้วไปครับผมโอเคครับก็สำหรับการเข้าห้องสมุดเนี่ยสามารถเข้าได้สองรูปแบบด้วยกันก็คืออย่างแรกคือใช้บัตรนักศึกษาอ่าหรือจะเข้าผ่านแอป ที ยู Grade นะผมกดไปที่ Virtual ไอ ดี ก็จะมีเป็นบัตรนักศึกษาแบบออนไลน์ขึ้นมาแบบ Virtual เราก็สามารถสแกนเข้าได้อ่ะเดี๋ยวคุณตะวันลองบัตรนะฮะอ่า
ไม่ใช่ผิดด้าน
อ่าโอเคคอนเทนต์นะฮะหมดหมายคอนเทนต์หรือถ้าเป็นสแกนแบบนี้นะครับให้ใช้ คิว อาร์ Code ไปที่ช่องแดงอ่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับชั้นบนเราขึ้นไปดูชั้นสองกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนอ่ะไป
เราไปดูห้องสมุดแล้วแล้วก็
อ่ะจูๆไว้จูๆไว้
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองนะครับของห้องสมุดสัญญาธรรมศาสตร์นั่นเองนะครับ ซึ่งบริเวณชั้นสองเนี่ยนะครับก็เป็นโซนที่เพื่อนๆสามารถเข้ามาเพื่อว่ามาค้นคว้าหนังสือได้นะครับ
อืม
เป็นหนังสือกฎหมาย มีทั้งไทยและภาษาอังกฤษเลยนะครับ รวมทั้งก็จะมีโซนให้เพื่อนได้อ่านหนังสือ แล้วก็มี study room นั่นเองครับกาก้า
ซึ่ง Study Room เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด สอง ห้องสามารถจองได้ผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปที่เราแนะนำไปเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในแต่ละห้องสมุดเนี่ยก็จะมีบริการเรียกว่ายืมด้วยตัวเองหรือที่เรียกว่า self check ด้วยการสแกน คิว อาร์ code บนหนังสือด้วยนะครับผมเช่นโอเคอย่างสมมติเครื่องนี้น้องก็คือเครื่องที่เราสามารถยืมหนังสือได้ด้วยตัวเองได้เนาะแล้วก็กรอกรหัสนักศึกษาแล้วก็เลขบัตรประชาชนเนาะแล้วก็สามารถเปิดหนังสืออ่ะสมมติเล่มนี้เราอยากยืมเล่มนี้นะครับผม
จะมี คิว อาร์ code อยู่นะครับ
ครับผมตรงนี้
อ่า
อ่าจะมีประมาณนี้แล้วเราก็สามารถสแกนด้วยเครื่องนี้อ่าไม่ใช่ปืนนะอันนี้คือเครื่องสแกน คิว อาร์ code นะครับก็สามารถกดสแกนได้เลยอ่าประมาณ
แล้วก็ยืมด้วยตัวเองได้นะครับ
นะครับผมโอเคก็นอกจากชั้นสองแล้วเนี่ยห้องสมุดสัญญาจะมีชั้นสามซึ่งเป็นห้องเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์ด้วยนะครับผมโอเคก็เป็นประมาณนี้สำหรับสัญญาธรรมศักดิ์เดี๋ยวที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนเนี่ยเราไปกันเลย
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะครับกาก้า
โอเคและห้องสมุดต่อไปที่เราจะไปนะคือห้องสมุดสอสังเวียนที่ตั้งอยู่บนชั้นสี่ของตึกคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะครับผมก็
Wow.
สำหรับชั้นสี่เนี่ยเราก็คงจะต้องขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์นะครับ
นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราตามกันไปขึ้นลิฟต์กันเลยดีกว่า
ครับหรือถ้าอยากเดินก็ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ไม่ติดแล้วเราแบบอยากออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ก็สามารถเดินขึ้นได้นะครับ burn แคลอรี่
นะฮะอ่ะ
อ่า
มาครับไปกันไปด้วยกันไปด้วยกัน โอเคครับเราก็เข้ามาอยู่ในห้องสมุดสอสังเวียนที่ชั้นสี่นะครับเป็นยังไงบ้างครับห้องสมุดนี้
ก็สำหรับห้องสมุดสอสังเวียนนะครับผมก็จะมีเรียกว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเงินการลงทุนนะครับผมเรื่องของตลาดหลักทรัพย์อะไรต่างๆนานานะครับผมการบัญชีบริหารก็จะมีอยู่ในห้องสมุดนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีมุมของตลาดหลักทรัพย์มีมุมผลงานอาจารย์มีโต๊ะคอมให้สามารถค้นคว้าข้อมูลนะครับก็สำหรับห้องสมุดนี้เนี่ยจะมีหนังสือทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ นะครับผมมีโซนวิทยานิพนธ์ให้เราได้ค้นคว้ากันด้วยนั่นเองครับคุณตะวันอ่าแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยคือห้ามนำอาหารเข้ามากินนะฮะสำหรับห้องสมุดของมธเนี่ยเรียกได้ว่า แอบแซบไม่ได้อ่าไม่ส่งกลิ่นนะครับผมเพื่อไม่รบกวนคนอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้สำหรับห้องสมุดเอ่อสอสังเวียนและห้องสมุดถัดไปที่เราจะไปเนี่ยคือที่ไหนเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมครับคุณตะวันไปครับ
นะครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนนั่นเองนะครับสำหรับตัวคณะเนี่ยก็ตั้งอยู่ติดสนามฟุตบอลเลยนะครับข้างตึกกิจกรรมนักศึกษานะครับ
Wow.
อ่าแล้วคณะวารสารนี่เขาไม่ได้อยู่รังสิตเหรอครับคุณตะวัน
อ๋อสำหรับโครงการ บี ซี เอ็ม เนี่ยได้ย้ายมาเรียนที่ศูนย์ท่าพระจันทร์แล้วนั่นเอง
อ่าแล้วห้องสมุดเขาอยู่ตรงไหนอะครับ
นะครับ ก็สำหรับห้องสมุดเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าถึงได้ง่ายนิดเดียวเดินเข้ามานะครับเลี้ยวขวาก็จะเจอห้องสมุดแล้ว
อ่าช่วยรบกวนพาไปหน่อยได้ไหมพอดีเป็นแบบไม่เคยมาเลย
นะครับ โอเคแล้วก็ไปด้วยกันเลยนะครับป่ะ
โอเคครับผม
โอเคครับสำหรับห้องสมุดเนี่ยก็จันทร์ถึงศุกร์เปิด แปดโมงถึง สี่โมงเย็นเลยนะครับสำหรับในวันเสาร์อาทิตย์ก็เปิด แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นนั่นเองนะครับ
อ่าแล้วอันนั้นคืออะไรครับคุณตะวันที่เป็นตู้มาตรงนี้เราเดินเดินไปดูใกล้ๆกันดีกว่า
อันนี้ เราพามาดู นะครับ นี่คือตู้ Book Drop นะครับสำหรับหลายๆคนที่ยืมหนังสือไปสามารถเอาหนังสือมาหย่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถได้สองวิธีก็คือไปคืนกับบรรณารักษ์หรือว่าสามารถมาคืนที่ตรงนี้ได้ แล้วบรรณารักษ์ก็จะมาเก็บหนังสือไปนั่นเองนะครับ
อ่าเรียกว่าเป็นการคืนโดยที่แบบเราไม่ต้องเจอบรรณารักษ์โดยตรงเนาะสำหรับคน่ที่แบบไม่ว่างตอนที่แบบห้องอาจจะห้องสมุดอาจจะปิดแล้วอะไรเงี้ยคือหนังสือก็สามารถมาหย่อนลงได้อ่างั้นรบกวนพาไปดูข้างในเลย
ใช ใช่ใช่ ได้เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันเลย
โอเคครับ
โอเค แล้วก็เข้ามาในห้องสมุดของคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนนะฮะ ตอนนี้ก็สำหรับคอนเทนต์ของ เนื้อหาหนังสือเนาะ จริงๆก็ครอบคลุมไปถึงเรื่องของการทำสื่อใช่ไหม มีเรื่องของการทำภาพยนตร์ จริงๆก็ครอบคลุมไปในหลายๆศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการทำสื่อ จริงๆเมื่อกี้แอบเห็นมีเรื่องของจิตวิทยาด้วย แล้วก็รวมถึงมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองใช่ไหมกากา
ครับผมก็สำหรับห้องสมุดของพวกเราก็เรียกได้ว่าพบปะเจอกันง่ายเนาะเพราะแบบไม่ได้มีแค่คณะวารสารที่เข้ามาที่นี่ได้เนาะคณะอื่นก็สามารถมานั่งได้เหมือนกันเนี่ยก็สำหรับช่วงนี้ก็อาจจะเงียบหน่อยเพราะแบบปิดเทอมใช่ไหมแต่ว่าพอเปิดเทอมก็จะหนาแน่นอะไรมาอย่างนี้ใช่ก็อาจจะมีบางครั้งที่ห้องสมุดของคณะรัฐศาสตร์เองอาจจะคนเยอะเราก็อาจจะอาจจะแอบหนีมาวารสารบ้างอะไรบ้างเนาะประมาณ
ใช่ ใช่ เพราะอย่างที่บอกก็คือห้องสมุดเราสามารถเข้าได้หมดเลยนะครับ ไม่จำกัดว่าต้องอยู่หน้าตัวเองเนาะ
โอเคก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับห้องสมุดนี้
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าไปครับผม
Twinkle, twinkle, little star.
ตื่นตื่นตื่น
อ้าวตื่นตื่นตื่นก่อนตื่นตื่นมาทำงานก่อนตื่นมาทำงานก่อน
ทำไมถึงหลับได้คะเนี่ย
ก็
ที่มันแบบเย็นสบายครับ
เย็นสบายคือแอร์เย็นดีนะฮะสำหรับห้องสมุดเอ่อป่วยอึ้งภากรนะครับ ที่นี่ของคณะเศรษฐศาสตร์นั่นเองใช่ไหมกาก้า
ใช่ครับผม
ที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงเอ่ยครับตรงนี้
แปดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผมสำหรับวันเสาร์เนี่ยก็จะเปิดถึงสี่โมง
อ่า
นั่นเองนะครับปิดวันอาทิตย์นั่นเองจะบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่เรามาค่อนข้างบ่อยเพราะอะไรครับคุณตะวัน
ใช่แล้ว จริงๆที่นี่คือมีห้อง side room ที่ใหญ่มากก็คือว่าสามารถขนเพื่อนๆมาทั้งประชุมงาน มานั่งคุยเล่นกันอะไรก็ได้เหมือนกัน
ที่นี่คือเขาแบบว่าสามารถแบบจุได้มันห้าหมื่นคน
เดี๋ยวไม่ถึง
เราจะสู้ท่าราชมัง
ไม่ถึงไม่ถึงนะฮะ
อ่าไม่ใช่ โอเคครับอ๋อก็เออแต่ที่นี่คือห้องสมุดอะไรนะครับคุณตะวัน
ห้องสมุดป่วยอึ้งภากรนั่นเอง
อันนี้เราอยู่รังสิตเหรอฮะ
ไม่ใช่อันนั้นคือหอหอสมุดใช่ไหมหอสมุด
หอสมุดป่วย
ที่นั่นคือหอสมุดป่วยอึ้งภากรนะครับที่นี่คือห้องสมุดป่วยป่วยอึ้งภากรของคณะเศรษฐศาสตร์นั่นเองนะครับที่นี่ก็มีหนังสือเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับการเศรษฐเกี่ยวกับพวกเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมฮะ
อ่าสื่อสารการเมืองอาจจะเป็นเรื่องของการเงินด้วยแทรกแทรกมาเนาะ
ต่างนานา ใช่ใช่ใช่
เรื่องกราฟคณิตศาสตร์ที่เราอาจจะไม่รู้เรื่องนิดนึงเพราะว่าเรานั้นก็ไม่ค่อยจะเก่งคณิตกัน
ใช่เราก็เลยเพราะเราเรียนเศรษฐศาสตร์นะฮะ
สักเท่าไหร่ โอเคแล้วปกติตอนแบบนั่งนั่งอ่านหนังสือนี่คุณตอนหิวทำไงดีฮะ
ก็
ไปโรงอาหาร
ครับ
เพราะว่าที่ตึกคณะเศรษฐศาสตร์อยู่ข้างกับโรงอาหารนั่นเองสามารถแบบลงไปหาอาหารกินได้นั่นเองไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่ประมาณสัก สามสิบแปดล้านเก้าน่าจะถึง
ลงไปหาอาหารกิน
ใช่ครับ เอ้ยแปลกๆ เดินลงบันไดไปเข้าโรงอาหารอ่าใช่โอเคก็เป็นประมาณนี้ไว้สำหรับอ่าห้องสมุดคณะเศรษฐศาสตร์ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเรียกว่าเกินครึ่งทางแล้วนะเราใกล้ถึงไคลแม็กซ์ก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้คุณได้รับนิ้วโป้งไปว่าคุณคือสุดยอดตัวยงนักอ่านของห้องสมุดนั่นเองอ่าประมาณนั้นงั้นเราไปกันเลยดีกว่าไหมครับห้องสมุดต่อไปก็ไปครับผมครับก็หลังจากที่เรากินอาหารเสร็จนะครับก็หลังจากที่เรากินข้าวมาเมื่อกี้เนาะก็นี้เรามีห้องสมุดดิเรกชัยนามเป็นห้องสมุดของคณะรัฐศาสตร์ชั้นห้านั่นเองสามารถขึ้นลิฟต์มาได้นะครับก็
ลงไปซื้อของกินได้ นะครับ ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เราไปดูอ้าวแต่ก่อนจะไปรีวิวเนี่ยมีอีกแล้ว
อ่าก็คือ
นี่คือตู้ book drop
book drop นะฮะ
อ่าคนปกติอาจจะใส่ไปเราดึงขึ้นมา
เฮ้ยคุณเอาอะไร
ติดครับหนึ่ง
君の虜になってしまえばきっと。
รักทุกคนนะฮะโอเคไปกันต่อ
ดีดีดี อ่ะ
ที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ที่นี่นะครับเปิดแปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์โอเค
วันวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปชมครับที่นี่เป็นยังไงโอเคเดินเข้ามานะครับก็จะมีโซนขนมนะครับ
ก็จะมีโซนขนม เป็นลูกอมไว้แจกฟรีสำหรับคนที่แบบว่ามากินแล้วง่วงเอ้ยมากินแล้วง่วงมาอ่านหนังสือแล้วง่วงนั่นเองนะครับก็สามารถมาหยิบขนมได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อน
ใช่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 
เดี๋ยวก่อนค่ะมาสแกนเข้าที่ก่อน
อ่า
ต้องอย่าลืมสแกนนะครับก็มีทั้งบัตรนักศึกษาบัตรนักศึกษาคุณอยู่ไหน
อ่าใช่ใช่ใช่บัตรบัตรบัตรนักศึกษาใช่ไหม
จะเป็นบัตรก็ได้หรือว่าจะเป็นแอปก็ได้
อ่าแล้วก็เราก็ใช้แอปสแกนเข้าไปครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
ครับ
โอเคก็สำหรับข้างในเนาะก็จะมีโซนแนะนำหนังสือด้วยอ่าแนะนำหนังสือเช่นหนังสือรัฐศาสตร์อะไรประมาณนี้หรือว่าเกี่ยวกับปรัชญาการเมืองอะไรต่างๆนะซึ่งก็จะมีทั้งที่เป็นผลงานของคณาจารย์ของเราด้วยนะครับแล้วก็จะมีโซนตรงนู้นเป็นโซนคอมพิวเตอร์มี study room ทั้งหมดสองห้องอยู่ข้างในสามารถจองได้แล้วก็มารับกุญแจที่พี่ๆบรรณารักษ์นั่นเอง
ใช่แล้วครับ
นะครับผมโอเคก็เรียกได้ว่าวิวตรงนี้ exclusive มากเพราะว่าเราอยู่ชั้นห้าก็ถ้าไปนั่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเห็นเป็นวิวของวัดแล้วก็เมืองข้างในเนาะเรียกว่ามีความแบบ peace อะเออมีความแบบสันติสุข
อ่าอ่านหนังสือแล้วก็แบบโอ้โหมีวิว
มองวิวใช่แล้วก็มีบอร์ดเกมด้วยมีบอร์ดเกมให้ยืมได้แล้วก็มีปลั๊กอย่างที่บอกว่ามีพวกอุปกรณ์ต่างๆให้ยืมนะก็สามารถยืมได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้สำหรับห้องสมุดดิเรกใช่ไหมครับคุณตะวัน
ใช่ครับอ่ะเพิ่มเติมเพิ่มเติมเพิ่มเติมนะครับพี่ๆตรงนี้นะครับพี่ๆบรรณารักษ์นะฮะสำหรับช่วงสอบหรือว่าช่วงเทศกาลกิจกรรมต่างๆเนาะพี่ๆก็จะมีขนมมาแจกให้นักศึกษาด้วยนะครับใครที่อ่านหนังสือแล้วหิวนะฮะสามารถมาหยิบขนมหยิบอะไรไปกินได้นะฮะใช่ไหมครับพี่ๆ
ใช่ค่ะก็จะเป็นขนมเนี่ยก็จะได้มาจากขนมเนี่ยเขาก็จะได้มาจากที่อ่ามีอาจารย์หรือว่าผู้ที่เขาสนตั้ งใจสมทบทุนบริจาคแล้วก็จะแจกทุกห้องสมุดนะคะ ถ้าเกิดว่าได้รับบริจาคมา
อ่าโอเคครับแต่ว่าอิ่มท้อง
อ่านักศึกษาอิ่มใจครับอิ่มท้องด้วย
ดี ดีฮะดีฮะดีฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยไหมครับคุณตะวันห้องสมุดต่อไปก็คือห้องสมุด
นะครับ ปรีดีพนมยงค์
พนมยงค์นั่นเองอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หอสมุดปรีดีพนมยงค์นั่นเอง
อ่าซึ่งเป็นหอสมุดที่ใหญ่ที่สุดในธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับผม
ครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นหอสมุดที่ทุกคนเขาเรียกว่าในธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยจะมาใช้เวลาที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นหลังเลิกเรียนหรือว่าแบบเรียนเสร็จแล้วก็มาอยู่ที่นี่กันอะไรเงี้ยทั้งอ่านหนังสือทั้งมาพบปะเพื่อนๆอะไรประมาณนี้ครับ
เพราะว่าที่ห้องสมุดที่นี่เนี่ยเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งเลยในวันปกติแล้วก็ในช่วงสอบก็อาจจะมีขยายเป็นยี่สิบสองชั่วโมงด้วยเออก็คือเปิดถึงวันถัดไปแล้วก็อาจจะมีเปิดถึงห้าทุ่มด้วยแล้วแต่ช่วงนั่นเองจะเป็นช่วงสอบนั่นเองนะครับผมโอเคก็เราไปดูข้างในกันดีกว่าไหมครับ
ได้ ตามมาเลยครับ
ตามมาเลย
โอเคครับตอนนี้เราก็ลงมาที่โซน ยู หนึ่ง แล้วนะครับ
อ่าใช่
ก็บริเวณโซน ยู หนึ่ง นะครับก็เป็นโซนที่ก่อนที่จะเข้าไปในหอสมุดปรีดีพนมยงค์นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะสังเกตได้ว่ามีโต๊ะมีที่นั่งก็คือสำหรับรับประทานอาหารก่อนนะครับใครที่นำอาหารเข้ามานะครับทานตรงนี้ก่อนนะแล้วค่อยเข้าแล้วค่อยเข้าไปห้องสมุดนะครับอย่าเอาอาหารเข้าไปนะครับ
ใช่ครับเพราะเราไม่อนุญาตให้แบบแซบในห้องสมุดนั่นเองมันอาจจะรบกวนคนอื่นแบบเขาได้กินแล้วอาจจะแบบเผลอกินหนังสือเข้าไปอ่ะล้อเล่นนะฮะโอเคก็สำหรับเอ่อตรงนี้ก็จะมีร้านคาเฟ่ที่เราสามารถมาซื้อกาแฟกาแฟอะไรกินได้นะครับผมจะมีตรงนู้นที่เป็นโซนเปียโนเราสามารถเล่นเปียโนได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีบอร์ดที่เราเนี่ยสามารถมาประชาสัมพันธ์อ่ะขออนุญาตห้องสมุดเนี่ยประชาสัมพันธ์ได้ว่าเอ้ยเรามีกิจกรรมมาเป็นค่ายอาสาหรือว่าเรารับบริจาคอะไรเอาไปทำการกุศลอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าห้องสมุดเนี่ยมีกิจกรรมที่น่าสนใจเนี่ยเขาก็จะมาแปะอยู่ตรงนี้หรือว่าเป็นฟอร์มแบบสอบถามอะไรเงี้ยที่อยากจะรู้ว่าเอ้ยนักศึกษาต้องการอะไรเอออยากให้ห้องสมุดเพิ่มอะไรก็สามารถมาอ่านตรงนี้กันได้นั่นเองนะครับผม
ใช่
โอเคแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเออเป็นตรงจุดประชาสัมพันธ์ของห้องสมุดเรานั่นเองนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยห้องสมุดของเรามีล็อกเกอร์ไว้ฝากของด้วยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวตามมาตามมาตามมานะครับทุกคน โอเค ก็ตรงนี้คือล็อกเกอร์นะครับผมสามารถฝากของได้แบบมาฝากของสักครู่นึงอะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาเอานะครับผมโอเคมาถึงตรงเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เนาะก็ความพิเศษของห้องสมุดเราครับคุณตะวัน
ครับเรามีเรื่องความร่วมมือกับหลายๆมหาวิทยาลัย
คือ ใช่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นมหิดลศิลปากรมชศูนย์มนุษยวิทยานะครับผมหรือว่าจะเป็นเอ่อ เค เอ็ม ไอ ที แอล นั่นเองนะครับเครือพระจอมนั่นเองแล้วก็จะมีนิด้าด้วยมีมสวนะครับให้เข้ามาได้มีเกษตรศาสตร์ก็มาได้เหมือนกันนะครับส่วนสำหรับคนนอกเนี่ยก็จะมีค่าบริการคือยี่สิบบาทนั่นเองนะครับผมอ่ะ
ติดต่อทางที่เจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวเขาจะดำเนินการให้
ใช่ครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องสมุดกันดีกว่าฮะคุณตะวันโอเคไป
ครับหลังจากที่เราเข้ามาในหอสมุดปรีดีพนมยงค์แล้วนะครับนี่คือโซนแรกที่จะเจอนะครับแต่ว่าก่อนอื่นอ่ะอันนี้อะไรครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับผมอ้าวคุณจะก้าวคุณมาไปตรงนี้เนี่ย
อ๋อพอดีผมไปแบบว่าไป
เดี๋ยวแล้วมีมีน้องด้วย
อันนี้มีชื่อเป็นพี่ที่มาส่งเมื่อกี้
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อสมโสด
โอ้โหแล้วคุณ
ผมก็โสดเฮ้ย ไม่ใช่นะฮะโอเคก็ตรงนี้นะครับคือโซนนิทรรศการที่เอ่อทางห้องสมุดเนี่ยจะมีการจัดนิทรรศการตามแต่ละเทศกาลกันไปนะครับผมก็จะมีการ
เดี๋ยวเราได้ออกนะ ใช่ใช่
decorate ต่างๆนานา แล้วก็ข้างหลังเรานะครับก็จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือที่สามารถใช้งานได้เนาะแล้วก็จะมีโซนอย่างที่เราบอกคือ self check คือเรื่องของการยืมหนังสือด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มีโซนที่เป็นชั้นวางหนังสือใหม่นั่นเองที่แบบทางห้องสมุดเนี่ยได้ import เข้ามา
ใช่
อ่าก็จะมีมาแนะนำว่าหนังสือช่วงนี้น่าอ่านคืออะไรจะเกี่ยวกับช่วงๆไปแบบถ้ามีเรื่องของเศรษฐกิจบูมขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะหยิบหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ต่างๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นมาวางไว้ให้นะครับผมแล้วก็ลึกข้างในไปอีกเนี่ยก็จะมีโซนที่เป็นเอ่ออาจารย์ชันวิทย์ที่เกี่ยวข้องกับหนังสือกับเอเชียมีโต๊ะอ่านหนังสือมีห้องคุณนุ่มนิ่มอ่ะคุณนุ่มนิ่มคืออะไรคุณตะวัน
เขาเรียกว่าเป็นมาสคอตเป็นดาราประจำของหอสมุดปรีดีพนมยงค์นั่นเอง
เขาเป็นเขาเป็นใครอ่ะ
เป็นน้องเหมียว
อ่าเขาเป็นน้องเหมียวใช่ไหมอ่าเขาเป็นน้องเหมียวประจำห้องสมุดปรีดีพนมยงค์นั่นเองก็
ใช่ใช่
สามารถไปเล่นกับน้องได้หลังสี่โมงเย็นนั่นเองก่อนหน้านั้นน้องทำอะไรครับ
น้องพักผ่อน
น้องพักผ่อนนั่นเอง
พักผ่อน
นะครับผมโอเคแล้วก็อีกโซนหนึ่งที่เราเรากำลังจะลงไปเนี่ยก็คือโซนของ ยู สอง อ่าซึ่งเป็นไฮไลท์เด่นเลยเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งสร้างใหม่ นั่นเองนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราให้พี่สมโสดอันนี้อันนี้พี่สมไม่โสดแล้วหมายถึงคนนั่งแค่
ใช่ ไปดีกว่าไปไปครับ โอเคครับหลังจากที่เราลงมาจาก ยู หนึ่ง นะตอนนี้คือ ยู สอง และเป็นโซนที่มีการ renovate ใหม่นั่นเองอ่า
อ่าใช่ก็นี่คือห้องบอร์ดเกมหรือห้อง Library of Things นั่นเองครับก็วันนี้เราเนี่ยอยู่กับพี่ตูนซึ่งเป็นพี่ประจำห้อง
ใช่ อ่า
Library of Things นะเชิญพี่ตูนยืนแบบแนะนำตัวนิดนึงครับ
ดีครับ ได้ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องบอร์ดเกมนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือห้อง Library of Things นะครับ
ครับ
โอเค
อ่า
เรามีอะไรให้ยืมบ้างคะในห้องนี้
เรามีอะไรให้ยืมบ้างก็จะมีข้างหลังนะครับ ก็คือผ้าห่มนะครับ อันนี้จะมีค่าซัก สิบห้า บาทครับ นอกนั้นจะยืมฟรีทั้งหมดเลย ก็จะมีพวกเอ่อที่ตั้ง iPad Notebook ไมค์ก็มีนะครับ ไดร์เป่าผมก็มีอ่าคีย์บอร์ดเมาส์ไร้สายก็มีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งหลายอ่ะก็มายืมกับเราที่นี่ได้ครับผม
อ่าแล้ววิธีการยืมเป็นยังไงบ้างแบบเราต้องใช้อะไรบ้างในการยืม
วิธีการยืม อ่า ก็ใช้แค่บัตรนักศึกษาครับ หรือบัตรจากในแอป ที ยู Grade ก็ได้นะครับ จากนั้นก็มาติดต่อพี่แค่นั้นเอง
อ่า
ไม่เสียค่าบริการครับ จะมีแค่อ่าผ้าห่มที่เสียค่าบริการวันละ
อ่า
สิบห้า บาทเท่านั้นครับ
อ่า อย่างอย่างของพวกนี้นี่คือยืมได้เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
อ่า จะเป็นส่วนมากจะเป็นหนึ่งวันทั้งนั้นเลยครับ
อ่า
อ่า นอกจากนั้นก็จะมีถ้ายืมยาวจะมี iPad ครับ มีหนึ่งวันเจ็ดวัน แล้วก็เป็นเทอมโน้ตบุ๊กก็มีให้ยืมครับ
เป็นเทอมนะครับผมโอเคแล้วก็เออเห็นมีบอร์ดเกมด้วยปกตินี่เขาแบบมีคนมายืมบอร์ดเกมไหนบ่อยบ่อยสุดนะในห้องนี้
บอร์ดเกมบ่อยสุดอ่ะน้องที
อ่า
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูก็ห้องสมุดเรามีบอร์ดเกมหลากหลาย
อ่ะ หมดเกมด้วยหลากหลายครับหลากหลาย
อ่าตัวไหนที่แบบคนเคยยืมบ่อยสุดไหมบ้าง
อ่าสำหรับบอร์ดเกมนะครับที่นักศึกษายืมบ่อยสุดก็น่าจะเป็นอาอูโน่ครับผมแล้วก็จะมีอาเกมฆ่าเพชรเลยครับก็เป็นอันดับอันดับหนึ่งของเราแล้วก็มีอาเกมใหม่ล่าสุดก็จะเป็นอาคำต้องห้ามนะครับยอดนิยมเลยแล้วก็ยาซากาบอลนะครับแล้วก็เร็วนี้เนี่ยจะมีอาเกมใหม่เข้ามาอีกเรื่อยๆเลยนะครับเออ
อ่าต้องรอติดตาม
ใช่ครับแล้วก็มาอ่าติดตามได้ที่ห้องบอร์ดเกมรูมได้เลยนะครับ
อ่าโอเคอ๋ออีกนิดนึงคือเห็นว่าชั้นยูสองเนี่ยมีเวิร์กช็อปบ่อยใช่ไหมแล้วเร็วๆนี้เราจะมีเวิร์กช็อปอะไรบ้างเวิร์กช็อป
ครับ ครับผม ใช่ อ่า เร็วๆนี้เราก็จะมีเวิร์กช็อปการอ่าเล่นบอร์ดเกมนะครับเกมผีพระเจ้าของเรานะครับอ่ะนี่เลยใช่
นี่ครับนี่ครับ
ครับอ่านี่ครับ
ผีพระเจ้าครับจากศูนย์มนุษย์นะครับเป็นคนผลิตเกมนี้ออกมา
ครับผม ครับผม
อ่าก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้
ครับมาร่วมลงทะเบียนเล่นด้วยกันได้เลยครับผม
นะครับ โอเคครับอ่าแล้วรบกวนพี่เขาเท่านี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวจะมีคนมายืมของแล้วพี่เขาไม่ว่าอ่าก็เป็นประมาณนี้ขอบคุณขอบคุณพี่มากนะครับ
นี่ครับ
โอเค หลังจากที่เมื่อกี้เนาะเราไปดูห้อง Library of Things มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทัวร์โซนอื่นๆของ ยู สอง หรือที่เราเรียกว่าโซน Life Space นั่นเองนะครับผม โอเค ก็สำหรับโซน Life Space เนี่ยเป็นโซนที่เราเพิ่ง renovate กันมาใหม่นั่นเองนะครับ ก็จะมี Facility ต่างๆอะไรที่สามารถใช้ได้ ค่อนข้างหลากหลาย มีห้องที่หลากหลายสำหรับการใช้งานนะครับผม โอเค ก็สำหรับโซนนี้เนี่ยก็จะมีเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์ในการปริ้นงานนะครับ โดยการใช้งานเนี่ยก็คือเราจะใช้เป็นเลขรหัสนักศึกษา แล้วก็เลขบัตรประชาชนในการล็อกอินเข้าเครื่องปริ้นแล้วก็สั่งปริ้นจากคอมที่ตั้งอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับโควต้าปริ้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย บาทมีโควต้าปริ้นทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท
สะดวกสบายสะดวกสบาย
สะดวกสบายนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นตู้น้ำนะครับสามารถมาซื้อได้จ่ายเงินที่ห้องเอ่อ Library of Things หรือว่าห้องบอร์ดเกมนั่นเอง นี่คือโซนที่เป็นโซนคอมพิวเตอร์สำหรับค้นคว้าข้อมูลต่างๆ นานานะครับแล้วก็จะมีห้อง performative room อ่ะ performative room มีไว้ทำอะไร ก็จะมีไว้สำหรับการสัมมนาอบรมการแสดงอะไรต่างๆ สามารถจองห้องมาใช้ได้ผ่านระบบเอ่อ library นั่นเอง ระบบของห้องสมุดในเว็บนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีห้อง wellness เป็นห้องแบบพักผ่อนหย่อนใจอ่ะสำหรับเห็นที่ว่างคืออะไรเราสามารถเอาเสื่อโยคะมาปูและจัดคลาสโยคะตรงนี้นั่นเองนะครับผมโอเคมาครับมาที่โซนต่อไปกันเลยดีกว่าอ่า ก็ทางตรงนู้นนะครับผมก็จะเป็นห้อง entertainment เป็นห้องสำหรับการดูหนังอะไรประมาณนี้ก็จะมีโซฟา มีเอ่อทีวีให้เราได้ใช้นั่นเองนะครับผมมาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นห้อง nap box หรือว่าห้อง telephone box นั่นเองครับผมสามารถที่จะมา take a nap ตรงนี้ได้ หรือว่าแบบอยากได้ความเป็นส่วนตัว อยากโทรศัพท์หาใครก็มาตรงนี้ได้ หรืออยากนั่งคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเก้าอี้กับชั้นวางของไว้ให้นะครับผมไปต่อที่โซนถัดไปครับโซนถัดไปคือโซนอะไรครับคุณตะวัน
โซนถัดไปนะครับ จะเป็นโซน co-working space อ่า
อ่า
มีห้องหลายห้องเลยนะครับ ที่เราสามารถที่จะจองเข้ามาแล้วก็มาใช้ได้นะครับ มีขนาดห้องหลายแบบให้เลือกใช้นะครับ มีทั้งห้องที่มีทั้งทีวีด้วย มีห้องที่เป็นไวท์บอร์ดด้วยนะครับ เรียกว่าแบบว่าครบครันจริงๆ ใครอยากติวกับเพื่อน ใครอยากมานั่งทำงานคุยงาน มานั่งคุยกันพักผ่อนก็เต็มที่เลย
ได้ตามสบาย บางคนก็อาจจะจองมาหลับก็เป็นไปได้
สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
โอเคครับ ก็สำหรับตรงนี้เนาะจะเป็นห้องแบบว่าโซนดูหนังเดี่ยวนั่นเอง นะครับผม โอเค แล้วตรงนี้เนาะเป็นโซนสำหรับแบบว่าอ่านหนังสือคนเดียวเงี้ยอยากแบบอยากนั่งคนเดียวเงี้ยก็มาตรงนี้ได้นะครับผมโอเค แล้วตรงนู้นอ่าเราไปดูทีเด็ดของเรากันดีกว่านะครับทุกคน ทีเด็ดของเรา ก็คือเรามีโซนสำหรับการนอนด้วยนั่นเอง มีโซนสำหรับการนอนด้วยนะครับผม มาฮะตามมาฮะทุกคน โอเค ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะนอนได้ นะครับก็สำหรับใครที่แบบว่าง่วงระหว่างอ่านหนังสือเนี่ยก็สามารถมานอนตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผม สำหรับห้องสมุดนี้เนี่ยก็ปกติเนี่ยจะมีคนเข้ามาใช้บ่อยๆอยู่แล้วเนาะเป็นห้องสมุดที่คนมาบ่อยมาก แล้วก็ห้องเนี่ยก็จะเต็มตลอดคือ เรียกว่ามันคือสงครามของการจองห้อง แล้วก็ที่สำคัญการจองห้องเนี่ยห้องใหญ่แบบนี้นะครับก็จะใช้ประมาณสัก สามถึงสี่ คนนั่นเองส่วนห้องเล็กก็ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คนในการจอง นะครับโอเคเป็นประมาณนี้ โอเคครับตัดมาที่โซนถัดไปเนาะจะอยู่ลึกข้างในไปอีกเนาะเรียกได้ว่าเป็นขุมทรัพย์ ของที่นี่นั่นเองก็คือเป็นห้องสำหรับทำงานคู่นั่นเองนะครับผมเป็นโซนที่เป็นห้องมีทั้งหมดนะครับประมาณสี่ห้องอ่าก็จะมีเป็นโต๊ะมีเก้าอี้เป็นชั้นวางอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นะครับ โอเคอ่ะตรงนี้ก็ขออนุญาตเปิด
เปิดไฟเปิดไฟ
อ่าเปิดไฟนิดนึงนะฮะโอเค
ตากล้องเชิญครับตากล้องเชิญ
ก็จะมีประมาณนี้มีเก้าอี้สองตัวนะครับสามารถนั่งทำงานได้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับผมแล้วก็ได้มีความแบบว่า private มากๆประมาณนึงกระจกเก็บเสียง นะครับผมโอเคเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปตรงกลางดีกว่าไปตรงกลางของชั้นยูสองกันดีกว่านะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนตรงกลางที่สามารถมานั่งได้มีความแบบสีเขียวกรีนมองแล้วสบายตาใจสบายตาใจสบายใจสบายตานั่นเองนะครับผมก็จะจะเห็นได้ว่าแบบมีคนใช้งานหลากหลายนะครับผมมี bean bag ให้นอนด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับชั้นยูสองโซน live space เนี่ยจะเป็นประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวโซนข้างนอกเนี่ยก็คือเป็นโซนแบบโต๊ะกลุ่มอ่าสามารถแบบนั่งทำงานได้แล้วก็มีชั้นหนังสือนั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ ยู สอง อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่
ใช่ใช่
ยู สาม กันเลยดีกว่าอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็
ยูสาม
let's go
อ่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็ลงมาที่ชั้น ยู สาม นะครับ ทุกคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ มุมนี้คือมุมอะไรนะครับ แต่จริงๆความตั้งใจแรกของเราคือจะไปถ่ายที่มุมสวนด้านนอก แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ฝนตกนะฝนตกนะครับ เราเลยต้องมาอยู่ในโซนนี้ แล้วก็บวกกับโซน ยู สาม จริงๆเป็นโซนที่เงียบมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากรบกวนนักศึกษาท่านอื่น เราก็เลยมา อยู่ที่โซนนี้ในการอัดคลิปนี้นั่นเองตอนนี้นะฮะสำหรับโซน ยู สาม นะครับ จริงๆก็มีอ่าเป็น หนังสือเนาะ หนังสือต่างประเทศอะไรเงี้ย หนังสือภาษาอังกฤษต่างๆนานานะฮะ แล้วก็รวมถึง
เนื้ออังกฤษนี่คุณได้นะครับ
อย่าง Yellow ฮะ
ผมเป็นคนหา
อ๋อเหรอ
โอเคอาไปต่อไป
โอเคครับ จริง ยู สาม เนี่ยก็เหมือน ยู สอง เลยนะครับ ก็มี Study Room นะครับ สามารถจองผ่านแอปได้นะครับ ก็เหมือนถ้าเกิดว่า ยู สอง เนี่ยห้องเต็มก็สามารถมาจองที่ ยู สาม ได้นั่นเองนะครับเหมือนกัน
แล้วถ้ายูสามเต็ม
ก็ไปจอง ยู สอง
แฮ่โอเคฮะ
ครับ
โอเคประมาณนี้ก็สำหรับรีวิวห้องสมุดของเราวันนี้นะครับผมก็อยากจะย้ำเตือนสำคัญถึงเรื่องของบัตรนักศึกษานะครับในการที่จะไปเข้าห้องสมุดต่างๆ ก็จะมีการตรวจบัตรชัดเจนนะครับผมอยากให้พกติดตัวไว้หรือว่าเอ่อ cap screenshot ในตัวแอป ที ยู Grade ไว้นะครับเผื่อวันเผื่อฉุกเฉินเราก็จะได้เปิดได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องการยืมคืนเนาะที่เป็น
อ่า
ยี่สิบห้า เล่ม สามสิบ วันนะครับผมก็ย้ำเตือนอีกสักครั้งว่าอย่าลืมกด renew นะครับก็ถ้าสำหรับใครที่คิดจะขโมยหนังสือเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าห้องสมุดเนี่ยมีประตูวิเศษก็คือถ้าคุณไม่ยืมหนังสือก่อนแล้วเดินออกไปเนี่ยมันจะร้องลั่นถึงสุไหงโกลก <laughs> ให้คุณได้ยินนั่นเอง
แล้วคุณจะดังเลยนะฮะ
อ่าคุณจะเป็นคนดังอ่าโอเคประมาณนั้นแล้วก็อีกเรื่องนึงคือ Library of Things นะครับผมก็จะใช้บัตรนักศึกษาเหมือนกันก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่อสายต่างๆ iPad Notebook รวมถึงถุงน้ำร้อนแล้วก็เอ่อมีบริการผ้าอนามัยให้ด้วยสำหรับนักศึกษานั่นเองนะครับก็สามารถมายืมได้แล้วก็ในส่วนของคำถามหรืออะไรต่างๆจริงๆก็สามารถถามตัวบรรณารักษ์หรือห้องสมุดได้ว่าเอ้ยอันนี้ยืมได้ไหมหรือว่า
อ่าใช่ ใช่
มีบริการอะไรให้ไหมหรือว่าอยากจะเติมน้ำอะไรอย่างนี้ก็สามารถถามเขาได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่แบบมีไอเดียอยากให้เราทำอะไรก็สามารถเสนอมาได้ผ่านช่องทางต่างของอมธก็ปุ๊บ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 ขึ้นประมาณนี้เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนชาวมธของเราด้วยนะครับให้เขาได้รู้ว่าเออมธมันมีมธท่าพระจันทร์เนี่ยมีอะไรบ้าง
ใช่
นะครับผมอ่ะก็เป็นวันนี้มีอะไรไหมครับคุณตะวันฮะ
ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันแล้วก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็
รอติดตาม
ไว้ไว้ตามนะฮะ
อ่ากด subscribe ไว้อ่าจะได้ไม่พลาดทุกช่องทาง นั่นเองครับผมก็วันนี้ก็เป็นประมาณนี้ขอกล่าวกราบลาทุกท่านเท่านี้นะครับผมก็บ๊ายบายไว้เจอกันครับผม
สวัสดีครับ